ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประลาดไป
พี่น้อง ที่เคารพครับขอไม่อีกวัน ก็ถือโอกาสนี้ มาเรียนรายงานกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่า พวกผม ถูกออกหมายจับไปแล้วสามสิบคน โดยน้ำมือของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ภายใต้ระบอบทักษิณ วันนี้ ถือว่าเป็นขบฏเต็มตัวแล้วครับพี่น้องครับแต่ไม่เคยกลัวเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย อยากกราบเรียนพี่น้องว่า เราต่อสู้กับระบอบทักษิณเพื่อขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ มาเป็นระยะเวลาเกือบสองร้อยวัน ในระยะเวลาเกือบสองร้อยวันนี้ ระบอบทักษิณภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำให้พี่น้องเราเสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบสามท่าน บาดเจ็บก็เกือบพัน สำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้อยากกราบเรียนพี่น้องว่า เมื่อเวลาประมาณตีสามเศษๆคนร้าย เดินทางมาด้วยรถยนต์กระบะ ขับมาจาก บางลำพูผ่านถนนข้าวสาร เมื่อถึงบริเวณสี่แยกคอกวัว น้องๆกาดของเรา นั่งทำหน้าที่ มันก็ลุกขึ้นมายิงกราดใส่ โดยไม่นับ จำนวนว่ากี่นัด เป็นเหตุให้ วีรบุรุษของเราเสียชีวิตที่นั่นไปหนึ่งท่าน ในขณะเดียวกัน ก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากตึกสูงในบริเวณใกล้ๆสี่แยกคอกวัว สองชุด บนตึกสองตึกบริเวณนั้นทราบแล้วว่าตึกนั้นใครเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ ซึ่งเมื่อวานนี้ น้องๆกาดขอขึ้นไปตรวจดู แต่ ผู้ดูแลตึกไม่ยอมให้กาดขึ้นไปตรวจ จึงเกิดเหตุขึ้น และในขณะเดียวกันพี่น้องครับ เมื่อเกิดเหตุ สูญเสียจากการใช้อาวุธปืนของคนร้าย ยิงมวลมหาประชาชนและกาดของเราแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลูกที่หนึ่ง ก็ตกที่ ลานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พี่น้องเราต้องสูญเสียอีกหนึ่งคนที่นั่น และบาดเจ็บ ยี่สิบ กว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลูกที่สองก็ไปตกอีกในบริเวณตึกของ ธนบุรีพาณิชย์ ที่มุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และลูกที่สาม ก็ไปตกที่หลังคาโรงแรมบ้านดินสอ เป็นเหตุให้พี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดยะลาพักค้าง ในฐานะเป็นมวลมหาประชาชนอยู่ที่นั่น สะเก็ดระเบิด ทะลุหลังคา ผ่านฝ้าเพดาน พี่น้องบาดเจ็บ นั่นเป็นการกระทำจาก กระบวนการ ในระบอบทักษิณภายใต้การนำของ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ พวกเรามวลมหาประชาชนขอประณาม กระบวนการที่มาทำให้พี่น้องเราสูญเสีย สามคน ซึ่งเพิ่งเสียชีวิต ในวันนี้ในช่วงกลางวันอีกหนึ่งท่าน พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย นั่นเป็นการกระทำต่อมวลมหาประชาชนภายใต้ระบอบทักษิณครับพี่น้องครับ ถามกลับไปว่า แล้วยิ่งลักษณ์ พ้นสภาพของความเป็นนายก ไปแล้ว คนที่เหลือ ที่อ้างมาเป็นรัฐบาลรักษาการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เมื่อตะกี้ท่านที่ติดตามการพูดปราศัยของกำนันสุเทพเทือกสุบรรณพี่น้องก็ทราบและประติดประต่อได้แล้วว่า คณะรัฐมนตรีนั้นประกอบด้วยนายก หนึ่งคน รัฐมนตรีคนอื่นๆอีกสามสิบห้าคน เมื่อความเป็น รัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสภาพไป คณะรัฐมนตรีก็ต้องหมดสภาพด้วย การที่ นายกรัฐมนตรีสิ้นสภาพ ไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบจากสาเหตุ ของการกระทำความผิดในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองคือไปโยกย้ายโดยใช้อิทธิพลทำผิดกฎหมายกับคุณถวิลเปลี่ยนสี ความเป็นรัฐมนตรี ของยิ่งลักษณ์ สิ้นสุดลง เป็นการเฉพาะตัวแต่ส่งผลให้คณะรัฐมนตรีที่อยู่ในคณะหมดสภาพไปด้วย แม้ว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เขียนแกว่งไป แต่นั่น ถ้าเรามองให้ชัด ท่านอาจจะเขียนมาเพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นว่า ทันทีที่มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม โดยอนุโลมให้สมาชิกวุฒิสภา ตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาโดยใช้แนวทางมาตราเจ็ดซึ่งเคยใช้มาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย สิบหก พี่น้องครับ คณะรัฐมนตรีที่มีอยู่ ก็จะต้องส่งมอบกุญแจ การเป็นฝ่ายบริหาร หนึ่งในสามอำนาจในการปกครองประชาธิปไตยให้กับนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาบริหารประเทศ ก็ไม่เห็นมันผิดรัฐธรรมนูญตรงไหน แต่ที่อ้างกันมากอ้างกันนักหนาเพราะต้องการเอาอำนาจนั้นไว้กับตัวเองครับพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่อยากกราบเรียนพี่น้อง แต่อย่างไรก็ตาม ข่าวภายใน หลายคน แจ้งว่า มติของ ศาลรัฐธรรมนูญ เก้าต่อศูนย์นั้น ไม่ได้เขียนถึง ให้ตัวรัฐมนตรีบางคนที่เหลืออยู่ทำหน้าที่ต่อไป เรื่องนี้จึงขอฝากไปยังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญช่วยชี้แจงด้วยว่าข่าวนั้นเป็นความจริงหรือไม่เพราะมีการเพิ่มเติมขึ้นทีหลังก็ขอกราบเรียนด้วยความเคารพ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ดังนั้นการที่สมาชิกวุฒิสภา กำลังดำเนินการ รับฟังความคิดเห็นเพื่อเป็นแนวทางในการหาตัวหรือตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ ขอให้พี่น้องติดตามอย่าได้กระพริบ ขอให้ติดตามอย่างใกล้ชิดว่า ถ้ามีการแต่งตั้งขึ้นมาจริง นายกรัฐมนตรีคนนั้นเป็นคนกล้า คนเก่งและเข้ามาปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งหรือไม่ นั่นเป็นเงื่อนไขที่พี่น้องมวลมหาประชาชนออกมาชุมนุมกันเป็นระยะเวลาเกือบสองร้อยวันก็เพื่อต้องการให้มีการปฏิรูปประเทศไทย เพราะถ้าได้คนไม่ดีได้คนไม่เก่งไม่กล้าเข้ามา พี่น้องมวลมหาประชาชนก็จะต้องเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับและเป็นการเสียของที่เราสูญเสียคนไปแล้วยี่สิบสามคนครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย สองคำ ก็บอกว่าขอตายในเส้นทางในสนามการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ไล่กี่ครั้งกี่ครั้งเกือบสองร้อยวัน ถูกสมญานามอีโง่ก็มี อีนั่นก็มีอีนี่ก็มีแต่ยังคงหน้าด้านอยู่ ถามกลับไปว่า คนในระบอบทักษิณ โคตรตระกูลชินวัตรมันเป็นการกระทำตัวเป็นฝ่ายประชาธิปไตยจริงหรือไม่หรือเป็นแต่ปากแต่แท้แล้วเป็นเผด็จการโดยใช้รัฐสภาเป็นเครื่องมือ พี่น้องครับ ก่อนที่จะมีการยุบสภาคราวนี้ นายกยิ่งลักษณ์ได้แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อปฏิรูปประเทศไทยโดยให้นายบรรหารศิลปอาชามาทำหน้าที่ เป็นประธานในการปฏิรูปประเทศไทย มีอยู่วันหนึ่ง นายบรรหารศิลปะอาชาตะเกียกตะกายมาพบ พระท่านชวนหลีกภัยเพื่อขอแนวทางในการปฏิรูปประเทศไทย ในวงสนทนา แม้ผมจะไม่ได้นั่งอยู่ด้วย แต่ท่านชวนตอบไปยังนายบรรหารศิลปะอาชาว่า พี่บรรหาร การปฏิรูปการเมืองให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้น อย่าทำแต่ปาก เอาอย่างผมนี่ไม่เคยซื้อสิทธิ์ไม่เคย ขายเสียงและไม่เคยทุจริตคอร์รัปชันขอให้กลับไปดูตัวเองและรัฐบาลของท่านเสียก่อนว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่และจะปฏิรูปตรงไหนครับ ดังนั้น ใครที่อ้างว่าปฏิรูปภายใต้การสั่งการของระบอบทักษิณ พี่น้องประชาชนไม่เชื่อ และที่อ้างมาโดยตลอดว่าขอตายคาสนามในระบอบประชาธิปไตย ขอให้จัดการให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ถ้าใครไม่เข้าสู่สนามการเลือกตั้งคนนั้นปฏิเสธการปกครองระบอบประชาธิปไตย พวกคุณพูดมากี่ร้อยครั้งกี่พันครั้งแต่การปฏิบัติตัวของคุณการทำงานการเมืองของคุณไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเพราะคุณทำผิดไม่อยู่ในหลักนิติรัฐและไม่อยู่ในหลักนิติธรรมครับพี่น้องครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราต้องติดตามต่อไปว่า แล้วการทำงาน หรือการจัดการเลือกตั้งที่อ้างว่าเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยนั้นเขาจัดการเลือกตั้งถ้าได้เลือกตั้งเสร็จเขาต้องการอะไร แท้จริงแล้ว การจัดการเลือกตั้งถ้าเลือกตั้งเสร็จในคราวนี้ ก็เพื่อต้องการที่จะสถาปนา การปกครองในระบอบทักษิณและเอาเสื้อประชาธิปไตยมาคลุมเอาไว้ทำให้พี่น้องหลงทางและตัวเองจะได้ทุจริตจะได้ทำอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการ พี่น้องลองย้อนกลับไปดู ในพรรคเพื่อไทย ถามว่าหัวหน้าพรรค มันเป็นหัวหน้าพรรคที่แท้จริงหรือไม่ การจัดหาคนมาลงสมัครรับเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อ คณะกรรมการบริหารพรรค เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกหรือพันตำรวจโททักษิณเป็นผู้คัดเลือก การเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ของยิ่งลักษณ์ชินวัตร เข้ามาสนใจการเมือง สี่สิบเก้า วันและได้เป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อช่วงเช้าผมได้มีโอกาสคุยกับนักสิทธิมนุษยชนที่มาจากญี่ปุ่น ผมถามกลับไปว่า ในประเทศญี่ปุ่นเขานั้น ถ้านักการเมืองสักคนหนึ่งจะเป็นนักการเมืองใช้เวลา สี่สิบเก้า วัน แล้วได้รับเสียงข้างมาก ด้วยอิทธิพลของพี่ชายได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีมีโอกาสเกิดในประเทศญี่ปุ่นหรือไม่เขาส่ายหน้าครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นความเป็นประชาธิปไตย ที่ทักษิณอ้างที่ยิ่งลักษณ์อ้างที่ระบอบทักษิณอ้างก็เพื่อให้ตัวเองหรือคนของตัวเองมีอำนาจ หรือถ้าใครอยากได้ดิบได้ดี อยากเป็นรัฐมนตรี ถ้าไม่ไปกราบเท้า เอาหน้าผากไปซุกที่หัวเข่า มันไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรี ข้าราชการคนใด อยากก้าวหน้า ถ้าไม่ไปหาทักษิณชินวัตรมันก็ไม่ก้าวหน้า ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนใด ไม่ไปหาทักษิณ อย่าหวังเลยว่าจะได้ก้าวหน้ามันจะถูกกระทำย่ำยีเหมือนอย่างถวิลเปลี่ยนสีไงครับพี่น้องครับ นี่หรือที่เขาเรียกว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตย บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และในทุกประเทศ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลที่อ้างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยนั้นจะต้องยึดหลักนิติธรรมและจะต้องยึดหลักนิติรัฐ ไม่ใช่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ พี่น้องครับ การทำผิดกฎหมายนั่นคือไม่อยู่ในหลักนิติรัฐ เหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าทักษิณชินวัตรยึดถือหลักประชาธิปไตยฟังความทุกฝ่าย ไม่หูเบาไม่สั่งฆ่าไม่สั่งยิงไม่อุ้มหายก็ไม่บานปลายเหมือนอย่างทุกวันนี้ ดังนั้น การผลักดันให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ไม่ว่ากกต.ชุดนี้จะสมยอม หรือฝืน หรือเกรงใจ รัฐบาลด้วยการจัดการเลือกตั้ง ก่อนการปฏิรูป นั่นคือตกเป็นเครื่องมือให้ระบอบทักษิณถูกสถาปนาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากจัดการเลือกตั้งเสร็จและเลือกตั้งเสร็จครับพี่น้องครับ ประเทศชาติของเราล่มจมชิบหายวายวอดในวันนี้ ไม่ว่าพี่น้องชาวนาถูกระบอบทักษิณถูกรัฐบาลยิ่งลักษณ์โกงเงินไปสี่ห้าแสนล้านก็เนื่องจากระบอบทักษิณที่อ้างว่าตัวเองมาจากการ